ต่อไปนี้คือการทดลอง การเป่าทุเรียน สูงเจ็ดเมตร โดย balloondd ขณะนี้ลมเข้าไปในลูกทุเรียนเรียบร้อยแล้ว ลมเข้าไปในลูกทุเรียน ทุเรียนกำลังพองขึ้นพองขึ้นเรื่อยๆ พองขึ้นพองขึ้นเรื่อยๆ กำลังพองขึ้น อ๋อเดี๋ยวเราต้องเจาะเดี๋ยวเราต้องเจาะ ปรากฏว่าหนามทุเรียนบางหนามไม่พอง เนื่องจากลืมเจาะ เนื่องจากลืมเจาะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เริ่มพบว่า มันมีรูปร่างคล้ายๆ ทุเรียนมากขึ้น แมวแมว ครับทุเรียนพองขึ้นเรื่อยๆยังไม่มีทีท่าว่าจะเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป่าให้เต็มก่อน จึงค่อยเจาะรูหนามแต่ละรู อ่ายังไม่ตัด เอาเอากรรไกรมาทีได้ไหมกรรไกร กรรไกร ทุเรียนพองขึ้นแล้ว เหลืออีกประมาณหนึ่งส่วนสี่ก็จะเต็มลูกนะครับ หนึ่งส่วนสี่ก็จะเต็มลูก ขณะนี้บอลลูนพองขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยต้อยจะใช้ได้ไหม น่าจะใช้ได้นะ เอาละทุเรียนก็ ขณะนี้ ลมเข้าเต็มลูกทุเรียนแล้วนะครับ ลมเข้าเต็มลูกทุเรียนแล้ว และนี่คือ โฉมหน้าทุเรียนสูงเจ็ดเมตร ที่เป่าเต็มลูกเรียบร้อยแล้ว ทุเรียนลูกนี้ใหญ่มาก มีความสูงทั้งหมดประมาณเจ็ดเมตร เป็นทุเรียนลูกใหญ่ ที่จะตั้งโชว์ในงาน จังหวัดงานทุเรียน ที่จังหวัดจันทบุรี และนี่ก็คือ ทุเรียนยักษ์สูงเจ็ดเมตร ถ่ายจากมุมสูง เราไม่สามารถถอยหลังไป จนได้ภาพเต็มลูกในจอเดียว